มรณังสติ
มรณังนุสติ
กัมมัฏฐานัง
กัมมัฏฐานัง
ปฏิคิปามิ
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 อิมัง
อิมัง
ทานะกัมมัง
ทานะกัมมัง
อิมัง
อิมัง
ศีลกัมมัง
ศีลกัมมัง
อิมัง
อิมัง
ภาวนากัมมัง
ภาวนากัมมัง
นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโย
โหตุโนนิจจัง
โหตุโนนิจจัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
สุขพรดี
สุขพันดี
พระเจ้าข้า
พระเจ้าข้า
ได้อยู่ท่านก็ดี
เป็นของท่านก็ดี
ได้จำศีลก็ดี
ได้ทำศีลก็ดี
ได้ภาวนาที่แท้ในก็ดี
ได้ภาวนาศีลก็ดี
แทนต่อ
ก็
ได้เป็น
ได้ถึง
ฐานะแม่
ฐานะแม่
ศีลแม่
ศีลแม่
ภาวนาแม่
ภาวนาแม่
จำสู้เฮาเจ้าข้า
นำทุนเท่าเท่าคา
เต้าหอ
ต่อเท่าหอ
เดียวซ้ำสา
ต่อเศร้าสา
อมาตา
อัมมาตา
นิพพานา
นิพพานา
ที่กัดเย็น
ที่กัดเย็น
สักคำโดยกานอ
สักคำโดยคานอ สาธุ
จึง
มีน้ำเฮาขาสาตากาได้สร้างบารมีมาหลายแสนคำป่าทั้งเสงทั้งหลวงในเจมซีเจมซาเจมสร้างเจมคนเวนิยสัตวาในจักรวาลาอานันตาจักรวาลาทั้งเสงแคนห่มห่มห่มจอมจอมสาธุอนุโมทนาได้ฮับกู้สู่พรดีเป่งเป่งกำเสงเสงสักคำโดยคานอสาธุสา เอาขาสาตากาได้สร้างบารมีมาหลายแสนคำป่าทั้งเสงทั้งหลวงนะเจมซีเจมสร้างเจมสร้างเจมคนเวนิยสัตวาในจักรวาลาอนันตจักรวาลาทั้งเสงแคนห่มห่มห่มจอมจอมสาธุอนุโมทนาได้ฮับกู้สู่พรดี เป็นกำเสงเสงสักคำโดยคานอสาธุสาธุ
เยาคา
เยาคาแค่เยาคาของเยาคาเมียเยาคาพละเมียตาละเมียสังฆเมียปานาเมียศีลเมียภาวนาเมียปาลาองปาลาองสังฆาองตานาองศีลาองภาวนาองโลกิยสัมปติองโลกุตระสัมปติองโลกิยปิญญาองโลกุตระปิญญาองโลเงินโลคำอง
เงินเงินคำอ่องขัวเงินขัวคำอ่องเสียงเงินเสือแสงอ่องเงินขอคำอ่องเงินเงินขัดคำอ่อง
มา
พระคำอ่อง เวียงสิงคำอ่อง เวียงสิงเวียงคำอ่อง เวียงสิงเวียงคำอ่อง ဝဵင်းၵုသူဝ်ႇဢွင်ႇ ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ ဢွင်ႇၵတ်းယဵၼ် ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ ဢွင်ႇၵတ်းယဵၼ် ၼိပ်ႉပႃႇၼသိူဝ်းသႃႇ တႃႇၼ တႃႇၼမႄႈ သီႇလမႄႈ ၽႃႇဝၼႃႇမႄႈ ႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင် ယႃႇတူၵ်းႁူင်တူၵ်းႁၢႆ ၽီႁိမ်ႁၢမ်ႈလႆႈ ၵူၼ်းႁိမ်ႁၢမ်ႈလႆႈ သတ်ႉတဝႃႇႁိမ်ႁၢမ်ႈလႆႈ ယွမ်းၽၢၵ်ႇၾင်ဝႆႉ ၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇၸဝ်ႈဢေႃႈ ယေႃးသိူဝ်းသႃႇ ဢမတ ၼိပ်ႉပႃႇၼ တီႈၵတ်းယဵၼ် သၵ်းၶမ်းလူၺ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သႃႇထု သႃႇထု သႃႇထု။